ไปไปดูศาลตอนกลางคืนดีกว่าหน้าตาเป็นไง
ตอนเช้าอะ ฮะ
ศาลที่เราก่อนเป็นศาลแล้วทีนี้โดนทุบ
อ่ะใช่
โดนทุบออกเลยอะ
ที่เราชี้ตอนกลางคืนนะตอนกลางวันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
เขาเขาเสีย เจ้าของเขาเสียไปแล้ว อะไรของเราเนี่ย
พาไปดูตอนกลางวันไง
ตอนวันเนาะแบบนี้เนาะ
อ่ะฮะ
มันเหม็นจนอ้วก
ลาหูอ่ะ
เต้าหูอมจันทร์เหรอ
เออเขาเรียกปลาลาหูอะลองไปพิมพ์ดูดิ
อ๋อ
ยังยังอ้วกอีก อ่ะเอายิ้วกลับดิ
สวัสดีทุกคนฮะวันนี้ครับผมอากาศนี่ร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะฮะเด็กๆก็อยากจะเล่นน้ำคลายร้อนนะผมวันนี้ก็ถือโอกาสนะพาเด็กๆไปกู้ไอ้โง่ด้วยเลยครับผมก็คือไปเล่นน้ำครับผมนู่นนะเด็กเล็กกับเด็กโข่งตรงนู้นนะผมเดินนำไปแล้วฮะผมเสียวจริงๆเลยพวกเต่าพวกจวดเข้าเนี่ยครั้งก่อนนี้ได้ปลาดุกเผือกนะฮะรอบนี้นี่ต้องได้ปลานิลเผือกแล้วครับผม
เด็กไงวะ เฮ้ยมีด้วยเหรอ
นี่นะใครจำคลิปนั้นได้บ้างฮะที่พามาทัวร์เนี่ยตอนเช้าก็ปกติฮะตอนกลางคืนนี่ไม่ไหวฮะ
หลอนไง
ดูดิตอนเช้าอะ
ไปไปดูศาลตอนกลางคืนดีกว่าหน้าตาเป็นไง
ฮะ
ศาลที่เราชี้เมื่อตอนกลางคืนอะ
กล้า
ก็นี่ตอนกลางวันไงเออให้ดูชัดๆว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไง
อ๋ออ๋อเออดูตอนกลางวันใช่ไหม ได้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  นู่นนู่นอยู่กลางน้ำอ่ะนั่นอ่ะ ไปครับ
อยากจะบอกว่าของจริงนะอันนั้นอะ
อือฮึ
ก่อนเป็นศาลแล้วทีนี้โดนทุบ
อ่ะใช่
โดนทุบออกเลยอะ
นั่นน่ะดูดิ
มีเรื่องเล่าจริงพ่อเคยเจอ
พ่อเขาเจอเยอะไม่รู้อะไร
<laughs> แต่คือไม่อยากเอ่ยถึงไง
อ่ะฮะ
<laughs> เอากลางวันก็ยังพอพูดได้บ้าง ของจริงจริงนะไม่อยากจะ
อือฮึ ใช่
แล้วแต่ความเชื่อคนอะ
คือ พ่อผมเป็นคนที่ชอบไม่เชิงท้าทายแต่อยากรู้ประมาณนั้น
ไม่ใช่เขาโดนแต่ตัว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นน่ะ
แต่ว่าเราไม่อยากจะเล่าไง
นี่นี่อยู่นี่ไงนี่เนี่ย นี่คือศาลจริงๆนะทุกคนนะแต่คือโดนทุบแล้ว
วันนั้นนี่กลางคืนจะเป็นมืดๆอ่ะอันนี้กลางวันดู
อ่านี่นี่
ขอดูหน่อยหนึ่งนะ
น่าจะเห็นชัดหน่อย
นี่แบบนี้ เห็นไหม
ว่า แล้วก็หลังนี้ทุกคนนะที่เราชี้ตอนกลางคืนนะตอนกลางวันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
แต่โหกลางคืนอย่างร้อน
ชัดหน่อย
กลางวันก็แล้วไม่มีคนอยู่นะ
หลังคานี่พังแล้วเนาะ ใช่ไม่มีนู่นมีหลังไม้ข้างในนู่นอีกในป่า
ไม่มี อันนั้นมีคนมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เห็นจุดเทียนไขอยู่
อ่ะฮะ
แต่เนี่ย
อันนี้ไม่มี
ไม่มีเลย เขาเขาเสีย เจ้าของเขาเสียไปแล้ว อะไรของเราเนี่ย
พาไปดูตอนกลางวันไง
ตอนวันเนาะแบบนี้เนาะ
อ่ะฮะ ก็มันยังไม่ได้หลอนมากก็ตอนกลางคืนนะ
<laughs> นี่หลอน
แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นศาลนะที่คืนนั้นเราเห็นไม่ชัดนะ
จะให้ซูมใช่ไหม
ให้ซูมไม่ซูม
ช่วงกลางวันนะขอโทษนะคะ นี่
แล้วทางนี้คือทางพายเรือเห็นป้ายปะ เข้าได้นะเห็นปะป้ายปะตรงนั้นข้าง
อืมสาร อืม กลางวันกับกลางคืนก็
คนละแบบกัน
ต่างกันนิดนึง
คนละ feeling กัน
ใจชื้นหน่อยกลางวัน
อ่ะฮะ ไปไปดีกว่าฮะแล้วผมไอ้โง่ของเราฮะใกล้ๆนี่ครับนี่ฮะ
ไหนอะไหนเด็กเล่นน้ำ
ปลา นั่นนะครับเด็กโคงอะ นั่นน่ะ
เด็กเล่นน้ำ
นี่ครับผมเด็กเล่นน้ำฮะ
โอ้ เด็กถุงเล่นน้ำ
เด็กอยากเล่นน้ำไง
ดูไอ้โง่นะทุกคน
ว่าไงเด็กเทพ
เด็กเทพ
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะมีปลาไหมพ่อบอกว่าไม่มีนะ แต่ว่าอย่างน้อยต้องมีสักตัวหนึ่งอ่ะไม่ปลาเข็มก็
โอเค
ไม่มี ขึ้นก่อน ได้ เดี๋ยวฝนจะลงแรงเนี่ยเอาขึ้นมาซ่อมก่อน เดี๋ยวเอามันลง ไม่มี
ดูแววแล้วน่าจะไม่มีนะ
มันเงียบมากเลยทุกคน
เด็กโป่งเล่นน้ำสนุกสนานจังเลยเนาะ
โดนแซวโดนแซว
รู้จักสนุกพระอาวุธอ่ะ
เล่นเปล่าเด็กของเล่นเปล่า
โดนแซวโดนแซว
อะล้างไม่ใช่โง่เนี่ยล้างเลย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีตัวอยู่
ปลาอะไร ปลานิลเลยเมื่อกี้เนี่ยโดดขึ้นมา
อ่าชนมือเมื่อกี้
สนุกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กโคงสนุกไหม
แชมป์ยกดิ
มาแล้ว
เฮ้ยมี
ไหน
ฮะ
ไม่มีมีมีนี่ปลานิล
มีเกอร์ด้วย
ใช่เหรอ
เฮ้ยมีซักเกอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
อุ้ยเยอะนะอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยมีดิ้นอยู่มีดิ้นอยู่อ่าน
เอา นั่น
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยช่อน
อุ้ยมีช่อนด้วย
ป๊า
นี่มา
ตกใจ
มาดูได้ได้ปลาอะไรบ้างนี่เห็นป่ะมีซ็อกเกอร์อยู่นี่นี่ซ็อกเกอร์อยู่นี่ตัวใหญ่นะเนี่ยซ็อกเกอร์
เฮ้ย อุ้ย พี่เกอร์เรา
มีปลานิลปลานิลเพียบเลยแล้วก็ช่อน
อุ้ยปลาช่อน ปลานิลทุกคนโอ้ยร้อนอะบางนู้น
เอาคุณลีโอน
ร้อนร้อนร้อนอะตรงนี้ได้ไหม หน้ามืดอ่ะ ทำอะไรจะอ้วกเหม็น จะอ้วก มันเหม็นจนอ้วก
ลากไปอีกนะ ลากไปอีกลากไปอีกลากไปหน่อยเออ
อะ
อะไรไปเต้ย กลิ่นหอมหวนชวนใจ
กินหอยเน่าไหม
หอยเน่าอืม
อืม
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 อืมทุกคนนี่อุ้ยหูตัวตัวตัวใหญ่กว่าเต่าช่อนอีกอะ
หอยเน่า
เบ้งเนี่ย
เออ นี่ปล่อยไว้นานไปปะเนี่ย
ใครจะอ้วกไม่เลิก
กระเด็นมะเนี่ย เสียโอ้โห
ขยะ
พี่เตอร์เรานะตัวใหญ่มาก
ขยะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะถังนี้
ไทเกอร์
อุ้ยตัวเบลอซักเกอร์
อืมไทเกอร์
ไทเกอร์เป็นเป็น
อืมไม่เตอร์
อ๋อลอกมา
ไทเกอร์ยังยังไม่หมดเอฟเฟกต์เฮ้ยนี่ แชมป์ฟล็อก
อืมเป็นปลาช่อนเลยค่ะอุ้ย งามงาม
ใหญ่นะ
สวยงาม
สวยงาม
นี่
สี่ขีดได้
อย่างกับนักตกเลย
แต่กระทักตกที่ไหนได้
เอากลับไปก็เงียบเลย
ซักเกอร์ไงเนี่ยดูกระจกไป
อ่าไปไปดูกระจกที่บ้านนะ
เอาเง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 า
น่าดูอะไรเนี่ย น่ารักน่ารักเฮ้ยวันนี้ก็ได้อยู่นะ
เยอะ ยังได้อยู่
ตัวใหญ่เลยซักเกอร์
ปลาเขาเรียกปลาอะไรปลาละหู
ปลา
ปลาหู
เออนี่ปลาละหูนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วมันเหมือนละหูอะ
ยังไงอ่ะ
ละหูอะ
เต้าหูอมจันทร์เหรอ
เออเขาเรียกปลาละหูอะลองไปพิมพ์ดูดิ
อ๋อ
ยังยังอ้วกอีก อ่ะเอายิ้วกลับดิ
เออ เออ
ตากแดดก่อนมันเหม็น
อ้วกกันใหญ่
ไป
ทุกคนไป
ไปไปไปครับผม
เหม็นกันใหญ่นะพวกนี้นะ
วันนี้ผมก็พาทุกคนมาสนุกเท่านี้ก่อนนะฮะก็ฝากกดติดตามเอาไว้ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะสร้างสรรค์ผลงานให้ดีกว่านี้นะครับถ้าเกิดโควิดเนี่ยมันหมดแล้วนะผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่แปลกๆพาไปตะลุยที่แปลกๆเลยครับผมติดตามดูด้วยนะผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบนะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมนะไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ โอ้ยเหม็นมากฮะหอยเน่าอย่าทิ้งหอยไว้ในคลองนานนะครับทุกคน
หยอกหยอกหยอกไม่ขนาดนั้น
ครับผมไปแล้วบ๊ายบายฮะ เฮ้ยยังไม่เลิก